สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอา ก่อนจะไปดู บน ชุดที่2ก็ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับ วิ่ง 9นะครับ บนวิ่ง9นะครับ สูตรที่1สูตรที่1นี่ เด่นที่9กับ3นะครับก็ให้ จับออกมาแล้วครับ1 2 3 4 4ชุดนี่มันหลายนะครับ มันหลายเกินนะมันหลายแล้วนะครับ หรือว่า FC สิเอา ในชุดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้ชุด12หางนะครับ มานี่มันหลาย มันหลาย มันหลาย ก็เลยสิเอาชุดนี้มาจับเป็นชุดที่2นะครับจะเอามาจับนะครับ ชุดที่2นี่จะตัดจะมีการตัด คือว่าชุดที่2นี่ครับ สิเฮ็ดให้เบิ่ง ชุดที่2เดี๋ยวขอสงวนสูตรกันนะครับถ้ามันเข่าเดี๋ยวจะเอามาให้จะเอาให้เลยงวดต่อไปนะครับ เพราะว่ามันก็เข่ามาหลายงวดแล้วครับ อันนี้ประมาณ10กว่างวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เอาให้เบิ่งอยู่แต่ว่าหังตัดลงบ่ถูกนะครับ บัดที่ตัดจะบ่มาเบิ่งสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ อันนี้เป็นหลักสิบนะครับหลักสิบหลักสิบ มันมีงวดเนี่ยมันมีงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดนี้ก็เลย ผ่านไปนะครับ มันมาเป็นหลักหน่วยนะครับ มันมาเป็นหลักหน่วย นะครับ6นะมาเป็นหลักหน่วยนะครับ แต่ว่าหัง2ตัว มาครบ2ตัวล่างนี่พัดถือกอยู่ครับเนี่ย26ถือกนะครับ บาดนี้หน่วยล่าง แต่ว่าหน่วยล่างตัวนึงมันมาซับกันอยู่นี่ มาซับกันนะครับ แต่เลข6นี่บ่เอาก็ได้นะครับนี่มันมาซับกันอยู่มันคล้ายๆว่า2ชุดนี่หลักหน่วย อันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ ลบตัวนี้ออกให้เบิ้งชัดๆก็ได้ ตัวนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับ แต่ว่า บอกง่ายๆว่าหน่วยมา10 10มาหน่วยนะครับลบออกเลยลบออกให้ความเบิ้งให้คักๆนะครับ นี่ครับ อันนี้หลักหน่วยมาเป็นหลักสิบหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยนะครับ บานนี้งวดที่ผ่านมานี่ มาถือบานนี้ มา814นะครับ บานนี้หลัก814บานนี้หลักหน่วยหลักหน่วยมีหนึ่งนะครับ มันเลยมาถือนะครับ มันถูกนะครับ แต่ว่าหัง บ่ได้คำนวณไปนะครับ บานนี้สังเกตเบิ่ง ตัวสีชมพูเนี่ยครับ จะเป็นดับ10หน่วยบนนะครับ บ่ถึงหลักร้อยนะครับ ให้ดับแค่10กับหน่วยนะครับ กับผ่าน10กับหน่วย81อันนี้962นะครับ มานี่ งวดที่จะถึงนี่วันที่16เมษายนเนี่ย สังเกตเบิ่งดับ งามบ่ครับ7 7กระดับ0กระดับนะครับ4ก็ดับนะครับ ดับเฉพาะ10หน่วยนะครับ อย่าลืมว่า7เนี่ย เป็นชุดหลักร้อยของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ หลักร้อยมี0มี7มี1เห็นว่าดับไปแล้ว2โอ้อันนี้มันบ่แม่นอันนี้มันแค่ หลักสิบนะครับ หลักสิบ เอารู้จักจังซี่แล้วนะครับ จะให้มาเบิ่ง สองสูตรนี่มันสิชนตัวใดนะครับ อันนี้คือ ชุดนี้ก็คือ หลักสิบ692หลักหน่วย8135นะครับ อันนี้มาครบสองตัวบนนะครับ มาครบสองตัว สังเกตเบิ่งตัวเลขมันก็สิมีอยู่ในนี่เบิดนะครับ ตัวเลขนะครับ บานนี้ ได้มาคือเป็นชุดนี้นะครับเฮ็ดมาแล้วนะครับ เฮ็ดมาให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ คือ อันนี้เป็นเลขดับนะครับ แต่บ่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับเพราะหลักร้อยของอาจารย์นครเพ็ญนี่ มันสิเด่นอยู่ที่เลข7นะครับ หลักร้อยเด่นที่เลข7นะครับ ยุดตัวนี้บ่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ดับ10หน่วยบนนะครับ ถ่าย FC ว่าโอ้ยมันงามมันบ่ดับดอกก็ซื้อได้นะครับ อันนี้ไม่มีเลขดับในกองสลากนะครับ แต่ว่า อาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดมาให้ลดต้นทุนนะครับ บานนี้ เด่นที่เลข9เด่นยังคงที่เลข9นะครับ เด่นอยู่หลัก10ที่เลข9นะครับ มันมาเบิงสองชุดนี้ตัวใดคือกันนะครับ สองชุดนี้นี่ สิคือกันอยู่ 6 ตัวนะครับ สิคือกันอยู่ 6 ชุดนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ นี่ครับ 68 98 28 นะครับ แล้วก็ 63 93 23 นะครับ มันจะคือกันอยู่ 6 ชุดนะครับ แต่ว่าหังติดอยู่ในชุดเด่นนะครับ ติดอยู่ในชุดเด่น ชุดเด่นแค่ 2 ชุดนะครับ คือชุดนี้นะครับ กับชุดนี้นะครับ ติดอยู่ในชุดเด่นแค่ 2 ชุดนะครับ มันหลักร้อยนี่ มี 1 กับ 7 นะครับหลักร้อยมี 1 กับ 7 แต่ว่าห่างอาจารย์นครเพ็ญให้ 7 ให้ 7 แต่ว่ายังบ่ทันได้มีแต้มร่วมนะครับ แต้มร่วมมันสิมีแต้มร่วมนะครับ มีสิคำนวณอีกแต้มร่วมอันนี้แค่เอาลงนะครับ แค่เอาลง อันนี้เป็นเห็นมาเป็นหลักร้อย หลักร้อยนี่ได้ที่ 7 แล้วนะครับ หลักร้อยนี่เด่นที่เลข 7 นะครับ อันนี้ 1 นะครับ มันต้องมีจับแต้มลง แล้วก็มีแต้มเด่นให้เบิ่งอีกนะครับ ช่วงนี้ก็คือให้ตัดตัวนี้ลงก่อนนะครับ ตัดตัวนี้ลงก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิได้รู้เลยว่าตัวใดเด่นบ่เด่นนี่ครับ เพราะว่าสิเอาแต้มจับ เอาแต้มจับ แล้วก็หลักมาเบิ่งหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่หลักร้อยเบิ่งคร่าวๆแต่ว่ามันยังเบิ่งคร่าวๆมันก็ยังบ่รู้ปานใดครับ มันต้องเอาแต้มมาจับอีกนะครับ หลักร้อย มันต้องให้เขาแต้มพร้อมนะครับ หลักร้อยเบิ่ง93 98 98นี่ครับ 98มันก็มี 1 มี 7คือกัน มี 1 มี 7อยู่นะครับ หลักร้อยนะครับ มานี่93 93มี 7นะครับ มี 7มี 7มี 1นะครับ แต่ว่า 0ไผว่า 0อยู่หลักร้อยไม่มีนะครับบ่มี 0อยู่หลักร้อยนะครับ มีแต่ 1 1กับ 7นะครับ 1กับ 7นะครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งแต้มร่วมมา มันสิมีแต้มร่วมหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบหลักร้อยนะครับ มันสิมา มันตัวเลขตัวใดมันสิอยู่ระหว่าง 7กับ 1นะครับ จังสิฟันได้นะครับเพื่องวดที่ผ่านมาก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ แต่ว่ามันก็ได้4หลักร้อยนะครับ มันก็ได้4หลักร้อยเต็มๆนะครับ ได้4หลักร้อยนะครับ อ้าว เป็นไง FC อันนี้รอติดตามกันนะครับ กำลังเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ คลิปต่อไปก็สิเฮ็ดเป็นแต้มของตัวหลักร้อยว่าสิมาตัวใดนะครับ แล้วก็สิรู้จักเลยว่าสองชุดนี้ตัวใดสิเด่นที่สุดนะครับ อ้าว ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ